กิจกรรมคริสต์มาสวันนี้คุณพ่อ Thee Danesan มาดูพิธีเต้นบนเวทีค่ะ ปีนี้ Thee Danesan เต้นบนเวทีค่ะ เหมือนกับปีที่แล้ว แต่ปีนี้พิธีเขามีความสุขและคึกคื้นกว่าเดิมนะ ช่วงที่เรารอพิธีขึ้นเวทีค่ะ ก็เดี๋ยวสักพักสักครู่พิธีก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ นั่นไงขึ้นมากันละ ปีนี้อยู่บนเวทีอยู่แถวกลางๆแถว2นะคะ พิธีก็สวมกางเกงยีนฟอนะคะ ด้วยเสื้อแขนยาวสีแดงรองเท้าสีดำค่ะ เก็บภาพบรรยากาศคริสต์มาสปี 2024 มาฝากทุกคนเช่นเคย รวดเร็วผ่านไปเร็วมากใน1ปีแต่ละปีนั้นผ่านไปเร็วมากๆ ในแต่ละปีพิธีเขาก็ไม่เหมือนเดิม บางปีก็หน้าหงิกหน้างอไม่ค่อยอยากจะแสดง ส่วนปีนี้น่ะเหรอ มีความสุขยิ้มกรุ้มกริ่ม อยู่ในช่วงเตรียมพร้อมค่ะ ทุกคนเริ่มเต้นละ ก่อนหน้านี้ได้ลงคลิปเต็มไปให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วนะคะ ว่าพี่ธีเขาเต้นบนเวทีจนจบเพลง แต่ว่าเราก็ไม่สามารถเปิดเพลงนั้นได้ค่ะ เพื่อความสบายใจเราปิดเสียงและพากย์เสียงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูชมภาพบรรยากาศประกอบไปนะ
กดไมค์เลยครับ อ่ะผู้ชายทำหล่อค่ะทำหล่อทำหล่อ
และนี่หลังจากที่เต้นเสร็จแล้วก็จะมีการถ่ายภาพบันทึกภาพเป็นที่ระทึกไม่ใช่เป็นที่ระทึก
ผู้หญิงทำสวยสองมือวางไว้ใต้คาง แบบนี้ผู้ชายหล่อค่ะหล่อผู้หญิงสวยค่ะยิ้มด้วยค่ะโอ้โหหล่อสุดๆคนหน้าเนี่ย
ไม่ใช่เป็นที่ระทึกเอ้าอะไรเนี่ย 3รอบก็พูดไม่ถูกเป็นที่ระลึกค่ะ
ยิ้มหน่อยครับ
หลังจากที่เราเก็บบันทึกภาพกันเสร็จเรียบร้อยบนเวทีแล้วก็ลงมารอที่ด้านล่างค่ะ เพื่อที่จะรอในช่วง finale ตอนแรกคุณแม่ก็ไม่เข้าใจหรอกค่ะว่าช่วง finale นั้นคือมีอะไรบ้าง แต่เราก็ต้องอยู่รอดูจนจบนะ ระหว่างนั้นก็เก็บภาพและบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ คนที่แสดงเสร็จก่อนก็ลงมานั่งรอข้างล่าง ตามด้วยคุณแม่ขอเข้ากล้องนิดนึง เดี๋ยวคลิปจะมีแต่พิธีเกินไปนะคะ ซึ่งระบบบางแพลตฟอร์มเขาก็ไม่ชอบ ก็จะต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วย ในส่วนที่แสดงเสร็จแล้วก็ทยอยขึ้นไปตามชั้นบนนะคะ ทั้งซ้ายและขวาจนเต็มฮอนั่นเลย หลังจากที่ลุกขึ้นยืนและเตรียมความพร้อมนะคะ เขาก็จะมีการ finale ด้วยการเปิดเพลงเต้นพร้อมกันทั้งฮอ นั่นแหละค่ะ เพลงก็มาแล้ว และหนึ่งในนั้นก็มีเพลงกระแสด้วย เพลงกระแสเยอะมากที่คนเขายอดฮิตเอามาเต้นกัน จือจือจือ เอ๊ะ เอ๊ะ เพลงอะไรนะ <laughs> สังเกตจากท่าเต้นดูจากท่าเต้นของนักเรียนนะคะ ว่าเขาเต้นท่าอะไรกัน นั่นน่ะสิ ท่านี้ทุกคนรู้แน่นอนว่าชื่อเพลงอะไร พี่ดีมีโยกเบาๆนิดนึงนะทุกคนเห็นไหมด้านหลังอะค่ะ พี่ดีใส่กางเกงยีนฟอก ก็มีเต้นกับเขาบ้างนะ ตอนแรกนึกว่าไม่เต้นพอมาดูย้อนหลังในคลิป อ้าวพี่ทีก็เต้นอยู่นี่นา เรียกได้ว่าอยู่ในบรรยากาศก็มีทั้งเต้นและไม่เต้น ก็มีทั้งคนเต้นเบาและเต้นหนัก สนุกกันไปค่ะ แต่เท่าที่ดูนะพี่ทีเหมือนจะเขินไปนิดนึงนะ เกรงๆไปนิดนึง แน่แต่เวลาอยู่ช่องตัวเองนะที่ไม่มีเพื่อนๆนี่รู้สึกว่าจะสะบัดช่อใหญ่เลยนะ ตามธรรมชาติเขาเลย หนุ่มๆเริ่มหนุ่มละแต่ละคนก็จะมีฟอร์มนิดนึง ไม่ว่าจะเป็นเขิน ไม่ว่าจะเป็นอาย หรือจะมีฟอร์มก็ตามแต่เลย แต่ละบุคลิกของคน แอบบอกนิดนึงตอนที่คุณแม่ถ่ายไปด้วยคุณแม่ก็แอบโยกเบาๆอยู่นะเพลงเนี้ย เพราะเราก็ชอบเหมือนกัน แน่ เพลงกระแสทั้งทีใครจะไม่ชอบล่ะ จือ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  <laughs> บรรยากาศนี้ก็คือปิดท้ายของคริสต์มาสปี 2024 เราจะเจอกันอีกทีนั่นก็คือปีหน้าเลย ปี 2525 หรือว่าปี 2568 นั่นเอง กิจกรรมดีๆแบบนี้มีแค่ปีละครั้งให้เด็กได้แสดงออก เหมือนเป็นการปลดปล่อยของเด็กนักเรียนนั่นแหละค่ะ ได้เต้นได้หัวเราะได้สนุกแล้วนี่ก็เต้นเสร็จแล้วแล้วก็ออกมาลงเวทีแล้วก็เดินมาหาคุณแม่แล้วก็ป๊าป๊า ยิ้มแฉ่งเอาเรื่องเหมือนกันนะ เก็บภาพนิ่งอ่ะมันน้อยมาก แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่ามีบรรยากาศและคลิปมาฝากเพื่อนๆ Thee Danesan ทุกคนนะ ไม่ต้องสืบนะพี่ธีเขาสำเนาถูกต้องเหมือนใคร <laughs> ไม่เหมือนคุณแม่ค่ะ พี่ธีเดินมาหาพี่ธีบอกว่าไม่กลับด้วยนะ จะขอเล่นก่อน จะขอเรียนต่อ แล้วก็อ่ะไม่เป็นไรก็ตามที่บอกนั่นแหละค่ะ ขอเรียนต่อหรือเล่นต่อก็แล้วแต่เลยถึงเวลาเดี๋ยวเราค่อยมารับอีกทีนึงนะ เก็บบรรยากาศรอบๆโรงเรียนมาฝากทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างสถานที่เรียนของพี่ธีเขา อาคารโดยรอบตกแต่งด้วยธีมคริสต์มาส แดงเขียวหวาน ไม่ใช่ละ นั่นมุกพิธีแกงเขียวหวาน ธีมคริสต์มาสนั่นก็คือแดงเขียวขาวค่ะ มุกไม่หาและพาเครียดหรือเปล่าเนี่ย เจอกันปีหน้านะ บาย